เฮ้ยมันตามหลังมาเลย
เนาะ
น่ากลัวอ่ะเฮีย เฮ้ยโป๊ะ
หัวแตกหนึ่ง
โง่มา
ซ้ำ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 โอ้เดินเหมือนบอทเลย มีอีกป่ะมีอีกป่ะ
เฮีย ไอเฮีย
เหียไอ้บอลก่อน ล่วงล่วงล่วงเดี๋ยวไปชุบเดี๋ยวไปชุบขอเก็บของก่อน วันนี้เราจะมาลงแรงแบบห้ามวิ่ง ใช่ครับ เดินแม่งทั้งเกม เดินให้ขาแหก เดินให้ขาเปื้อะเปื้อน เดินให้ขาเป็นแผล เดินให้ขาหัก ซึ่งวันนี้เรามากับลูกสมุนของเรา กดแรงไปดูกันเลย let's go โอเคครับ ซึ่งตอนนี้เราก็เจอกับปักธงขี้ขี้หมาขี้แมวนะครับ มาดูนะว่าปักธงมันจะไก่แค่ไหน หรือผมยิงตี้ปักธงได้หรือเปล่า ก็คือว่า
ก็คือว่าผมโดดลงไปผมก็จะวิ่งเลยครับ
ได้ปืนแล้ว โอ้ย เดินแล้วเดินเหมือนบอทเลยว่ะ โอ้ย
เฮ้ยมันตามหลังมาเลย
เนาะ
น่ากลัวอ่ะเฮีย เฮ้ยโป๊ะ
หัวแตกหนึ่ง
โง่มา
ซ้ำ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 โอ้เดินเหมือนบอทเลย มีอีกป่ะมีอีกป่ะ
มีมีมี
ตรงไหนตรงไหน
อยู่กับฮะอยู่กับผมเฮีย
ข้างบนข้างบน ใช่ป่ะหรือข้างล่าง
อยู่ล่างอยู่ล่าง
ตายยังตายยัง
ไปเดินลงบ่อย
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น กำลังไปช่วย
ต้องใหม่เฮียมันไปข้างหลังแล้ว เฮีย ไอเฮีย
เหียไอ้บอลก่อน ล่วงล่วงล่วงเดี๋ยวไปชุบเดี๋ยวไปชุบขอเก็บของก่อน
ผมเล่นขี้มาก
ไปไปกำลังไปชุบ ว้าชุบแพงมาเลยชุบแพงมาเลย อืมจะไหวเปล่าวะ ดูทรงไม่น่ารอดว่ะ
ยังไงก็ชิวอะ
วิ่งหนีหมอกไม่น่าทันนะสภาพนี้
แล้วเราก็ต้องอยู่ในหมอกดิ เอ้ยไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะครับเราค่อยๆเป็นค่อยๆไป
อยู่ในวง
ไม่ต้องรีบครับท่านผู้ชม
A few moments later.
ขออนุญาตเดินเร็วที่สุดในชีวิตนะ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  เอาอยู่กับที่นี่หว่า โอ้โห เหลือจะเชื่อเลยว่ะ อันนี้ทำอะไรได้บ้างเนี่ยยึดวงได้ไหมเนี่ย
หยุดได้นะ
มีเครื่องยึดวงไหมไม่มีปักดาบไปกัน โอ้โห โคตรสู้ชีวิต โคตรสู้ชีวิตว่ะ โคตรจะเอาชีวิตรอดอ่ะ
เล่นเลยทีนี้
เอ้ยนี่เดี๋ยวให้ดูท่าเปิดตัวใหม่เอ้ยท่าท่าแปลงร่าง
นี่คือแปลงยัง
โอ้ยแปลงแล้วไม่เห็นนะ
ไม่เห็นเฮีย
โอ้ยเฮียก็ไม่โหลดอะเฮีย
ลืมเลยไปไปไปกลางแสงดีกว่าเฮีย
หืม ว่าโดนโดนเช็ค เอฟ พี เอส อยู่ในคลังแสงอะ เอ้า
มันมีคนเปิดเดี๋ยว
นู่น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 
โกโก้กลัว โดนกูแน่
ไม่ไม่เอารถคันนี้แน่นอนอะ
รถอะไรวะ
รถไอ้รถที่ขี่ในน้ำได้มันล็อกตัวไง
พอเลยเฮ้ย
ต้องหาสปอร์ตต้องหาสปอร์ต
มี เอ็ม เจ็ดเก้า นะเว้ย
เนี่ยมันมีตัวอยู่เนี่ยเดี๋ยวยิงล่างมันก่อน
โอ้ตายปะ
โคนตายโคนตาย
กูรู้แล้วเล่นสไนดีกว่าว่ะ เล่นสไนดีไหมเฮีย
โหโคตรสู้ชีวิตว่ะ
รอเฮียเลย ไม่ไหวว่ะ
ไหวต้องไหวนะครับ
ตอนนี้บูย่าเดี๋ยว เดี๋ยวคลิปต่อไป
ถ้าบูย่าเดี๋ยวถ้าบูย่าเดี๋ยวอันนั้นเลย
คลิปต่อไปกระโดดทั้งเกม
จะรั่ว น้องมันไม่มีใครกล้าเปิดพี่เลยว่ะเหลือสิบสี่คนแล้วเนี่ย
มันเห็นเราเป็นแบบ
จะรั่วเลยว่ะ เฮ้ยพี่สามารถเก็บไอ้ดรอปได้น้องพี่พี่นั่งอยู่ในนะเก็บไอ้ดรอปได้ โคตรตึงอ่ะโคตรยากอ่ะโคตรทรหดอ่ะ
สปอร์ตสปอร์ต
ใช่เหรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเลยรอเช็คไอพีเลย
สปอร์ต
snipe airdrop เอ้ย snipe
สไนแดงมา
snipe ปกติว่ะเอาเคนตาเปล่า
เกนตะตัวอะไรวะ
ไอ้ที่มันเป็นโล่ข้างหน้า
อ๋อไม่เอาไม่เอา อ๋อเอา
เอาสปอร์ตเอาสปอร์ตกัน ไม่ดิไม่ดิไม่เอาไม่เอาดีกว่าเพราะว่า
ไม่แลกจัดเลย
เดี๋ยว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 คลิปหน้าเราจะมาทำเป็นขี่รถทั้งเกมป่ะ
เออได้ไป แล้วยิงไงอ่ะ
อันนี้ก็คือห้ามขับรถด้วยดังนั้นอะ
เออห้าขับรถดีกว่า
แล้วก็เดินปกติเลย
เราเราเก็บคอนเทนต์ไว้
รอซอส เก็บคอนเทนต์ไว้เล่นดีกว่า
A few moments later.
ดูดดูดดูดสายฟ้าเนี่ย ไปแล้วเว้ยไปเลยเว้ย
ไม่มีแม่งไม่ แม่งไม่ดรอปให้ผมเลยพี่
ดูดิดูดิ แล้วมีบัฟดาบราชันด้วย
เออเห็นไหมบอกแล้ววงอยู่แถวฟาร์มโซเบียเอ้ยโซเฟีย
แล้วมีบัฟดาบราชันด้วยมีตัวมีตัว เดี๋ยวจะเพิ่งเปิด มาเลย
เนี่ยผมเจอมันอยู่เลย ผมเอาให้เฮีย
โอ้ยระวังสองตัวสองตัว
แล้วเฮียมันตายแล้วเฮีย
มีอีกมีอีกตัวตัวข้างล่างมีอีก เจ็บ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 เติบอะเจ็บเติบอะ
เดี๋ยวโดดไปในไอวอลมัน
เจ็บเจ็บสวยตายตาย
อุ้ยโหวิ่ง
น่าจะมีมาอีกนะ เฮียน่าจะมีอีกนะ
นั้นเดี๋ยวเฮียขอพันยาก่อนตอนนี้
เฮ้ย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 
ไปไปขึ้นไปข้างบนก่อนเฮีย
เฮีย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 ถอยก่อน
ยังไงวงก็มาตรงที่มาร์ค
รอซอสอ่ะรอดูครับว่าวงจะใกล้เคียงไหม ในสาม สองหนึ่งยุบไปเอายังยัง
อุ้ย
โอ้โห อืม อืม มีตัว มีตัวฝั่งตรงข้าม ฝั่งตรงข้าม รอรอรอ มันจะโดด มันจะโดดมาไหมเนี่ย
ลองดู ยิงดิ
เจ็บจัดอะ กระสุนไฟ
เฮียระวังบนข้างบน
เดี๋ยวยิงบนให้ เดี๋ยวยิงบนให้ ล็อกล่างไปก่อน เจ็บนั้นอะ เจ็บนั้นอะ ตัวไกลยิง ตัวไกลยิง
โอ้ยเฮีย
เครื่องดีด เครื่องดีดมาแล้ว
นี่ตรงนี้เข้าวงพอดีตรงนี้เข้าวงพอดี
เฮียมาเครื่องดีดแล้วดิ
เฮียหนีอะ
เฮียแดดไปก่อน มาดีแล้วหนึ่งแล้วหนึ่ง มาไม่ตาย หมดตี้เฮียหมดตี้
อยู่ตัวสุดท้ายเฮีย
ไหนอยู่ไหนเฮีย เข้าวงมาแล้วตรงนี้ตรงนี้เฮีย
เจอ
ตรงนี้ หลังต้นไม้ หลังต้นไม้ หัวโผล่ หัวโผล่ อู้สวยเฮีย
ตาย
เอาดีเฮีย บูย่าด้วยการเดินใครมันจะไปคิดวะฮะ แล้วบวกเจ็ดสิบสี่ โคตรจะเอาเรื่อง ใครอยากให้พวกเราทำ challenge โหดกว่านี้ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ แล้วก็รัวหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe วิ่งมันง่าย เดินเท่านั้นแหละที่เท่ นี่